สบายดีครับผมกับสองเฮือง S2M เมน,นี้ข่อยจะมาแนะนำเนาะเว็บมาใหม่นะทุกคนเนาะก็คือเว็บหาเรียน TIX เนาะที่มีชื่อว่าเว็บทรอน c b k เนาะเป็นเว็บคุณเรียน TIX ที่ t าก็เปิดโตมื่อนี้เนาะก็คือวันที่2 3เดือน12มาจนะ3เนาะสำหรับเว็บตัวนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับหน้าตาของเว็บเนาะคล้ายๆกันเะนานะคล้ายๆกับทุกเว็บที่ผ่านมาเนาะกับโบนัสแตกตา่างยังเลยเนาะ มันอาจจะเป็นขายเดียวของเขาเนาะทุกคนนอนตามที่ข่อยได้อาสังเกตเนาะอาจจะเป็นผู้เดียวหรือว่าอากลุ่มเดียวที่เขาสามารถอะไรกันในระยะหนึ่นงเ้าก็ปิดเนาะตัวนี้เนาะท่อน cbk เนาะหายกำไรปันผลอยู่ที่ประมาณ7.8%เนาะหรือว่า7.9% 58%เนาะของจำนวนเงินเ่าลงทุงนเนาะตัวนี้เนาะลงทุนขันต่ำตามสุดเนาะทุกคนเนาะคือหาเชีเนาะตามสุดเลยเนาะและทอนขันต่ำเนาะทุกคนเนะาะเวลาทอนขันต่ำ ทนขันต่ำแมน1 trx นาะถือว่าทนขันต่าถือว่าต่าที่สุดคือกันเนาะอ่าลงทึ้นขันต่าก็คือหา trx น้อเหล้วก็บอนขันต่ำ1 trx นาะเขาได้หนึ่งนาะเขาทนอ่าหนึ่งเลยเนาะเขาหาได้หนึ่งเขาทนเลยได้เนาะทุกคนเนาะคือบางคนบวกเขาใจเนาะว่าเอออ่ามีกําไรแปดเปอร์เซ็นต์มันบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะความหมายคือเนาะเขาต้องเอาจํานวนเงินที่เขาลงมาคูณให้แปดเปอร์เซ็นต์น้อ 8%เปอร์เซ็นต์เนาะเขาจะได้ตัวนั้นเนาะในถุกมือเนาะบางคนบอกเข้าใจเนาะบางคนว่าได้8เนาะคืออ่าเว็บเทียบอีกที่ความาที่ข่อยเคยเสนอเนาะว่าอ่ากำไรเก่าเปอร์เซ็นต์รวม8เปอร์เซ็นต์เขาคิดว่าได้มือละเก่าเนาะละ8โบกเกี่ยวเนาะตัวนี้คือเปอร์เซ็นต์ของอ่าของเว็บที่มันหายห้าเนาะตัวนี้เนาะช่างหลาเว็บทอน CBK เนาะโอเคเนาะสำหรับ การลงทุนเนาะทุกคนเนาะทุกคนต้องเข้าใจเนาะสำหรับทุกคลิปหรือว่าทุกเว็บเนาะ่อยจะเตือนเนาะมาแนน้าหรือว่ามาเตือนเนาะมาบอกทุกคนตลอดเนาะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะทุกคนต้องรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนลงทุนเนาะต้องรับให้ได้เนาะต้องเอาเงินที่เฮ้าบบจําเป็นต้องใส่หรือว่าเงินที่เงินเย็นเนาะที่เฮ้าบบได้ อาจจะเป็นตงใส่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนาะเฮาจึงมาหลินเนาะและข่อยกระ่วได้มาสักส่วนให้ทุกคนมาลงทุงนนาข่อยเนาะเป็นกรณีศึกษาเนาะ่าวาการลงทุนในคริปโตเนาะหรือว,ว่าเชเนาะมันมีความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะเวลาลงแล้วบางทีอาจจะทนบ่ได้หรือว่าลงแล้วบางทีอาจจะ เว็บบินก็มีเนาะตัวนี้น้องก็เห็นที่ผ่านมาน้องก็มีตัวใดตัวเสียนกทุกคนเนาะขอแนะนำในการลงทุนเนาะในอ่าในทุถูกเว็บเนากบ่ว่าเว็บใดก็ตามเนาะทุกคนอย่าสิลงหลายเนาะผู้ใดที่ลงหลายเห็นาะตัวอย่างลงเป็นลอยสองลอยสามลอยบางคนเป็นพันเนาะจะทนบ่ได้เนาะทุกคนเนาะมันจะบอกไหวนาะตัวนี้เนาะลงสามสิบเศร้าหาสิบหรือว่าลอยลงมาเนาะลอยลงมาเนาะจะทนได้กำไรเนาะบ่ลลัยกะบหาสิบเปอร์เซ็นต์คองต้นทุนเนากกำไรเนาะ ส่วนใหญ่เว็บเป็นนี่นะเนาะจากประสบการณ์ที่ข่อยในลงแต่แต่เว็บที่ที่ที่ผ่านมาเนาะอย่าเว้นแต่ว่าตัวใดมันบินไวเนาะมันจะไปไวเนาะตัวนี้สมมบิเป็นยังเนาะตัวใดที่มันบินช้าเนาะสมมติว่าสามเดือนหกเดือนมันอยู่ใดเนาะเขาจะทนได้ตลอดเนาะตัวนี้เนาะโอเคเนาะมือนีข่อยจะมาลงขึ้นให้ทุกคนเบิ่งงนอกแล้วก็ข่อยบได้สักส่วนให้ให้ทุกคนมาลงน้าข่อยเนาะ ເບິ່ງໄປເນາະຜູ້ໃດຮັບສຽງໄດ້ຈຶ່ງເຮັດເນາະຜູ້ໃດຮັບບໍ່ໄດ້ແມ່ນຫາມິດຂາດເນາະທຸກຄົນເນາຕນາະໃນບບໂນນາະ มันก็คล้ายกับเว็บทั่วไปเนาะทุกคนเนาะที่มันเปิดโตัวมือนี้นาะตัวนี้สมพาะตัวนี้เนาะกับทุกคนสามารถเรียนเบิงหรือว่าสามารถศึกษาได้เนาะกับมีกั้นฮับรายได้เนาะกับแบบนี้ทุกวันเนาะฮับทุกวันนอนหลังจากที่เฮาได้ลงไปเนาะสมมติว่าเฮาลงเวลานี้เนาะมืออื่นเฮาก็มาฮับเวลานั้นเลยเนาะหรือว่าไายไปกับ่เป็นยังเนาะอยู่เว้นแต่ว่าสักสี่สิบโมงเนาะเพราะว่าเวลามันจะสาดเนาะถ้าว่าเฮาลืิ่มกดฮับในแต่ละมื่นเนาะสมมติว่าเฮามาฮับวันที่แปดเนาะฮับวันที่แปดเนาะเฮาลืมวันที่แปดเนาะ ทำมาหาวันที่เก่าเนาะมันจะนับเป็นวันที่8คือเนานะตอนนีนะ้เนาะมันจะลาสาไปเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะมื่อนี้ข่อยจะมาผ่ากันเลยเนาะผ่ากันเลยเนาะเขาเขาจะมาผ่าเป็นบัญชีพื้นฐานเนาะบัญชีพื้นฐานเนาะทุกครั้งที่ข่อยลงในเชนะียร์เนาะข่อยจะผ่าเป็นบัญชีพื้นฐานเนาะมาเลือกที่อ่าเชียร์ของเราเลยเนาะ มาซ้ำเน่าเลยเนาะก๊อปมาเนาะมาทีกระเป๋าเงินที่เขาต้องการจะเติมเนาะตอนนี้เนาะโอเคเนอนในกระเป๋าข่อยกับมีบัวล้ายนาะทุกคนเนาะก็คือมีอยูซาวส์เทียเอกเนาะหนึ่งเทียเอกเป็นค่าธรรมเนียมในการโอนออกเนาะข่อยจะเติมเพียงแต่ซาวเทียเอกเนาะเพราะว่าเงินข่อยบัวร้ายเนาะทุกคนเนาะข่อยจะเติมซาวเนาะซาวเนาะนิกเนาะจะต้งนอนเงินเนาะส่วนหนึ่งทียเอกจะเป็นค่าธรรมเนียมเนาะเวลาเขาโอนออกจะมีค่าธรรมเนียมเนาะโอนออกจากกระเป๋าตัวนี้เนาะ ถุกกระเป๋านะ้อม,มีขาทำเนียมนาะบอกว่าจะเป็นทัสโซเลตตัวนี้เป็นทอนละิง okay, เนาะโอเคเนาะตอนนี้เงินเข้ากับถือส่งไปยางทีเว็บเป็นทีมหอยแล้วเนาะคือซาวเชียร์เนาะตัวน,นี้เนาะนี่เนาะมันยังอยู่ในขั้นตนการส่งไปอยู่เนาะทุกคนเนาะการรอถหาแป๊บนึงนะเนาะเบิ่งในเว็บของเฮาเนาะโอเคเนาะการอ่าเติมเงินหรือว่าการส่งเงินของเฮาเป็นทีมหอยเลยเนาะทุกคนสังเกตเห็นบอกว่าอ่ามันจะมีค่าธรรมเนียมฟรี่หนึ่งจุดหนึ่งเนาะ ตัวนี้เนาะเฮามางคดเบิ้งอนาในเว็บของเฮาเลยนุนทุกคนเนาะการที่เฮาเติมซาวทีไเอกเนาะมันสะเขามาทีกระเป๋าเฮาหรือบ่อเนาะี่เว็บเฮาหรือบ่อเนาะเฮาเบิ้งมันถึกเลยเนาอนี้เนาะก็เขามาทีกระเป๋าเนาะการเขามาที่กระเป๋าเว็บของเฮาไปทีมไว้แล้วเนาะตัวนี้เนาะอ่าก็คือซาวทีไอเอกเนาะ้าว่าทุกคนได้เนาะเติมบท่ันเขาทุกคนสามารถมาเลือทีไอเอกแล้วมากดที่ส่งียมหอยอีกบานหนึ่งเนาะแต่ว่าผูได้ทีเขาแล้วกรบบ่อจะเป็นต้องคลิกมาส่งหยมหอยเนาะตัวนี้ะ เขามองเบิ้งที่รายได้เนาะทุกคนเนาะรายได้เนาะนี่เนาะมันจะลั่นเลยเนาะเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ห้าแปดเปอร์เซ็นต์เนาะคอยจะมาหามประูมือเนาะอ่าลังจายเวลาที่คอยเติมสำหรับมินเนาะเขามาหามืออื่นเนาะและมือตัวต่อไปเนาะจนกลัวเว็บจำมันจับปิดนตัวนี้เน นนะโอเคเนาะสำหรับการเติมอยู่ในเวียบทอน CBK เนาะการจบชนีเนาะทุกคนเนาะคอยจะมาอัปเดตการทอนอีกบาทหนึ่งเนาะเมื่อใดที่มันถึงขันตามการทอนเนาะคือหนึ่งอเกนาะคอยจะไม่เห็นคลิปให้ทุกคนเบอ่งอนะีกเนาะว่ามันชิ่ทอนเข่ากับปาห้องหรือบอ่อเนาะทุกคนเนาะโอเคก่อนจากกันไปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หรือว่าหนึ่งซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิง่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ทุกคนจะประผาดคลิปใหม่ๆเนาะการลงทุนใหม่ๆทางด้าน้ายพี่และ้ายลงทุนเนาะที่จะลงในสองเท่านะทุกคนจะประผาดเนาะขอกับใจ